ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนนี่นะคะหมูสามชั้นนะคะ ชุบแป้งทอดนะคะเพื่อนเป็นหมูสามชั้นทอดกรอบนอนเพื่อน ชุบแป้งทอดเนาะบ่แม่นทอดกรอบนั่นเพื่อนเนาะนี่นะ เราก็ มาให้ดูกันแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะมากินด้วยกันนะคะเพื่อน กินกับข้าวเหนียวนะคะมื้อนี้กินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องนะคะน้ำพริกอ่องเหลือเมื่อคืนนั่นเพื่อน นี่น้ำพริกอ่องเหลือเมื่อคืนนะคะและก็ส้มผักนะคะ ส้มผักเนาะเราจะเอามากินน้ำนะเพื่อนนี่เนาะ อันผักแป้นกินเกือบหมดแล้วเหลือแต่ผักกาดพี่น้อง เหลือแต่กะหล่ำนะคะนี่ พร้อมด้วยผักสดนะเสิร์ฟเป็นกะละมังเลยเพื่อนนี่นะ ผักสดนะผักแพ้วนะคะเพื่อนผักกาดนะคะ ผักสลัดนะคะเนาะนี่ผักชีนะคะ ผักชีนะคะ มาเด้อมากินน้ำกันนะคะ มาค่ะเพื่อนมาค่ะนี่นะ เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องนะคะเนาะ หมูทอดนะคะหมูสามชั้นพี่น้องหมูสามชั้นนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ อร่อย แซ่บพี่น้องมื้อเที่ยงนะคะ อืม มื้อเที่ยงของ Bai Buriram พี่น้อง อืม ผักชีพี่น้องผักชีไทยนะ ซื้อมานะในสวนน่ะมันแก่หมดแล้วเพื่อนเราต้องซื้อมากินทีนี้ อืม อร่อย แซ่บเวอร์ กินยางกับแซ่บพี่น้อง หัวยุ่งนิดนึงนะเพื่อน ฝนลงเม็ดอีกแล้วนะคะ น้ำพริกอ่องต้องกินกับผักกาดขาวเพื่อน น้ำพริกอ่องเนาะต้องกินกับผักกาดขาว และกินข้าวสวยนะคะ พอดีพี่ใบมีหมูเนาะจะกินกับข้าวเหนียวเนาะ แต่ก็กินได้นะคะ อืม โอ้ยร้อน ร้อน อืม อืม สุดยอดเลยผักดองเพื่อนตอนนี้กำลังเปรี้ยวพอดีเลย กำลังเปรี้ยวพอดีเลยผักดองพี่ใบนะคะ ฝนตกนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะอยู่บ้าน เฮ็ดกินอยู่บ้านพี่น้องอืม อืม นี่นะคะเพื่อน อร่อยมากเลยขอบอกนะคะขอบคุณทุกเล็บทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวพี่ใบจะกินต่อนะคะเพื่อน ถ้าใครชอบ เมนูนี้อย่างไรนะคะเพื่อนสำหรับนี่นะคะหมูสามชั้นนะคะ ชิ้นไม่ใหญ่เพื่อนเอาส้อมจิ้มมันก่อนนะเพื่อนจิ้มให้มันมีรูนะเพื่อนแล้วหมักนะ หมักใส่นมสดด้วยนะ เพื่อนพี่ใบหมักใส่นมสดด้วยแต่เราต้องเอาช้อนจิ้มให้มันมีรูนะเพื่อนเพื่อจะให้มัน หมักแล้วเข้าเนื้อนะคะ อืม หมูนุ่มนะคะ พอมันเข้าเนื้อหมูจะนุ่มนะคะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราต้องไปก็ละเดินนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ